รู้สึกว่าเนาะฟ้าฝนตกโอ้ น้ำท่วมถนนหนทาง โธ่เนาะ หันมาทางนี้บัดนี้ ตลาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่นี่นี่เนาะ พอยังว่าใช่นี่ว่า โอ้ย โพดแดะนี่เนาะ ซองมันก่อนเนาะโอ้ยกับข้าว โดยใช้อีกคนหนึ่งด้วยซะ
อยู่ในบ่เสียงหากะมา
หากะมาฮอด
บ่เสียงอย่าลืมกินข้าวเด้
โดยบ่เป็นหยังดอกเนาะอันเดี๋ยวบ่เสียงสิขึ้นไปผูกแขนจังน้อยเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะตื่นมากับฟ้าฝน กระลำหนักจักพายุจักหมักเห็บพี่น้องเอ้ย เอาเท่เอาว่าเนาะหลังคา ไปเบิดผู้กระดงกระดาษปิวสะทราย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบเจอกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะตื่นเช้ามากะ เอาพี่น้องเนาะตอนนี้กาบ่เสียงอยู่หน้าปากทางวัดพระธาตุอิงหังเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หากมาแต่ตลาด เซนูนั่งรถโดยสารมาพี่น้องเอ้ย มาลงอยู่นี่แหละเนาะ ค่าตัวกะ 30,000 กีบพอดีบ่เสียงสิเข้าไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปหมู่บ้านจัดสรรโพนซิม เนาะสิเข้าไปผูกแขนแสดงความยินดีกับทาง น้องเมฆกับน้องไม้เนาะถือว่าเป็นมืองามค่ำดีขึ้นบ้านเฮือนซานเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าในตอนนี้เนาะในเวลานี้พี่น้องเอ้ย มองหารถ ช่วงต่อเข้าไปอีกก้อนบัดนี้เนาะ สิได้รถจักรหรือว่าสิได้รถ3ล้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยจ้างต่อเข้าไปในพุ่นอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำกันเนาะอยู่หน้าปากทางวัดพระธาตุ อิงห้างเฮาพี่น้องเอ้ยโอ้ยฝนมาฝนมาโอ้ยเปียกๆอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะเมื่อวานนี้ก็นั่ง รถโดยสารขึ้นไปเพราะว่ารถ บ่เสียงยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอาเข้าอู่เนาะ พังเบิ่งมื้อนี้แหละจักสิแล้วจักโมงก็เลยมื้อเช้า มื้อนี้ก็นั่งรถโดยสารมา นี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลา 8-9 โมงเช้าเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยพุ่นละไปรับไปชมเบิ่งน้ำกัน เอาพี่น้องเนาะยืนถ่ารอประมาณ 14-15 นาทีพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นมื้อโชคดีเนาะทางบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพอดีเมื่อวานนี่สั่งปูนพี่น้องเอ้ย1 โตนเนาะเป็นปูนของ ตัวเติมบ้านทุนซ่านของทางบ่พัด พอดีอ้ายเพิ่นสิเข้าไปหันพอดีเอาเนาะบ่เสียงสิได้อาศัยไปน้ำเพิ่นนี่แหละบัดนี้สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
โดย
รบกวนเด้อไปน้ำเด้อมื้อนี้
ได้
โดยเฮือนบ่พัดเด้ออ้ายเด้อ เดี๋ยวบ่เสียงขึ้นทางนี้แล้วพี่น้อง โดยเฮานั่งข้างล่างนี่แหละ เด้อ ฮึบ เอาไปเด้อ เอานี่แหละปูนเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสั่งไปรอบ ล่าสุดนี่ปูนเขียว40กระสอบ เนาะบ่พอพี่น้องเอ้ย จัดมาอีก1โตนบาทนี้ จักสิว่าจังใดแล้วบาทนี้พอบ่พอก็แม่น โลก่อนแล้วบาทนี้เนาะมัน เฮือนเรามันหลาย มุมหลายเจโพดพี่น้องเอ้ยเนาะ ปูนแรงนี่ก็30กระสอบเนาะผู้เชียงซื้อมา มอบให้เรา เอาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย คักบ่นี่ ตั้งก่อน โอ้ จะได้ยืนแบบนี้แหละไปพี่น้องเอ้ย เข้าไปในพุ่นก็สิประมาณจากทางนี่เข้าไปเนาะจะสั่นประมาณ โอ้3 หรือ 4 ลัก 5 ลักพุ่นละพี่น้องเอ้ยไกลเติบอยู่เนาะ โอ้ ชูเนาะมีแต่ว่าฝนตกแล้วก็ หยุดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยแดดออกมาเนี่ยใครแน่ตกบดมือนี่ก็ยากเลยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบใดเนาะ ถือว่าคิวแรกเลยทางง่ายเพิ่นก็เอาปูนไปส่งเนี่ยเพราะว่าเพิ่นก็โทรบอกเพิ่นเพิ่มเติมมื้อเช้านี่อีกแน่เนาะ เอากำลังเดินทางพี่น้องเอ้ย พูดละ ลมแดดจักหน่อยเนาะ โอ้เดี๋ยวผู้เชียงขอนั่งพักเบรกก่อนพี่น้องเอ้ย เอามาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้โอ้โธ่ รู้สึกว่าเนาะฟ้าฝนตกโอ้ น้ำท่วมถนนหนทาง โธ่เนาะ หันมาทางนี้บัดนี้ ตลาดพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดเนาะโอ้ ย่องนี่ แท้นี่ น้ำท่วมตลาดเลยนี่ โอ้ เอาเนาะเดี๋ยวไปเช็คไปเบิ่งก่อน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์พี่น้องเนาะ วันศุกร์โอ้เป็นแข่งกีฬาอีกเด้นี่เนาะ โธ่หักแล้วนี่ สู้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  <laughs> แข่งกับบรรดา สภาพอากาศฟ้าฝนตกทับเนาะโอ้ยเนาะนี่ สู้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  หักแล้วนี่พวกพี่น้องเลยเอาเนาะ คักคัก เนาะ แต่ว่าเลื่อนนี่แน่นอนได้พี่น้องเนาะต้องคอยเด่นคอยมาคอยนั่นเลย พอมันเปียก ฟ้าฝนตกมามีไหม มาเนาะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าทางเว เป็นยังไงดีเนาะพี่น้องเอ้ยสภาพอากาศเข้าไปทางใน บ้านจัดสรรเพราะว่าส่วนลายนี่เข้าไปใน ทางนี่มันสิยากได้พี่น้องมันเป็นดินไม้เนาะตอนบ่เสียงเข้ามาที่เก่านี่เจือกพุ่นเจือกพี่อยู่ได้ยันมันตก อันนี้ก็อยู่โรงเรียน บ้านโพนสิมนี่แหละพี่น้องเอ้ยพวก ถือว่าช่วงนี้เพิ่นก็จัดกีฬาหลายเลยช่วงนี้เนาะ ตลอดเลย เนาะปูนเฮา โอ้บรรจงพอดีเลยบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แรกก็คิดอยู่ได้เนาะรอสามล้อก็ห่วย อะไรเด้มันเนาะสิได้เข้ามา พอดีเพิ่นมาส่งปูนทางบ่พัดก็เอา นี่แหละ เอาเนาะพี่น้องเอ้ยพักไปอีกแป๊บนึง พุ่นแหละ บาดนี่พี่น้องเอ้ยลงเลงลงเลงแท้นี่ป้าโธ่ เป็นจังไดเด้นี่พวก รถเนาะเต็มเลยบาดนี้สิเอาปูนเขาได้บ่บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าวฮอดแล้ว เอาเลยรถเด้อ เป็นนี่ไดเด้นี่เนาะ ไม่ได้ว่าเอาเข้าไว้ข้างในคือเก่าจ้ะ เอาฮอดเลยพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจทั้งง่ายเพิ่นก่อนเดี๋ยวไปเชียงลงก่อน เอาสุก โอ้ยังนี่อาปลามาปล่อยใช่ไปยังนี่ พอได้เลี้ยงแน่ <laughs> เอาเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเนาะเอาขยับรถก่อน เอาคันนี้นี่ล่ะเอาออกในคันนี้ ยกไปพุ่นก็ได้เอาไปข้างหน้าพุ่น เอ้าอยู่นี่บ่ชานี่
โดย สบายดีบ่เตียง้
โอ ยเนาะ เอาปูนมาเพิ่มอีกปูนมาพอเอามาอีกโตนหนึ่ง
ลมพัดหมู่บ้าน จุดแก้ว
สุดแก้ว
แม่น มอตกวดขี้ดินใส่เต้าเลย
ไม่ เอาคันนี้ออกก่อนเนี่ยได้บ่ว่าพัด
ถ้ามีหลอกข้อเสี่ยวบ่ได้บ่เตียง
บ่ได้บ่ นั่นแหละดื่มจังน้อยเนาะ ใช้ช่างเข้าไปใส่เบิด ฮะ ช่าง ได้บ่ โอ้ โดย เนาะเอาเนาะเป็นยังไงเพิ่นปลูกคอต่อแขนเรียบร้อยแล้วบ่
แม่น ทางเราก็ยังบ่ได้เข้าไปผูกซ้ำ มาเอากระดาษเช็ดมือ
โดยเอาซะเนาะเบิ่งเอาปูนเนาะก่อน
ทางว่าเสียงบ่ได้รถมาบ่
รถเอาเข้าอู่
โอ้
เอาเข้าอู่เมื่อวานนี่พอดีนั่งรถโดยสารมาแต่เซโนพุแล้วมาพ่ออ้ายเพิ่นพอดี
โดย
เพราะฉะนั้นก็ยืนอยู่หั่นแหล้วอยู่หน้าบรรทัดนั่นแหละยันได้ย่างเข้ามาอยู่บ่จักแหละ
บ่เสียงคือบ่โทรหาทางบ่พัด
ให้ยืนโทรหาก่อนเนาะ
แต่ว่าบังเอิญพอดีพ่ออ้ายเพิ่นพอดี
คือกันใหม่อยู่นะ
แม่
ขึ้นเฮือนใหม่ แล้วไปอีกหลังนึงเนาะ หลังที่สองกันนี่แหละ มีแต่จบเทพื้นหนึ่งมีแต่ว่านี่แหละเนาะหามือหาวัน หาเวลาแล้วบัดนี้
โดย
ผ้าฝนก็ตกหนักซ้ำเมื่อคืนนี่เนาะจะว่าไปเบิดแล้วบ่จักบ่
อันส่วนสังกะสีที่เพิ่นมุงตัวยาวน่ะเบิดเลยว่าเสียงเอ้ยหักเบิดเลย
คือว่าเห็นอัน เอาลงคลิปคือว่ามันไปไว้บนหลังคาเทิงนะ
แม่น ไปเบิดเลย แบบส่วนสังกะสีมันเหลือไปเนี่ยมันหักขึ้นเบิดเลยเลย ว่าทางมาเก็บมันยังพร้อมเมื่อคืนน่ะ เบิดเลย
ลูกเฮ็ดลูกหยังตกอีกแล้วนี่เนาะ
แม่ ฝนตกในตอนเช้านะตอน5 โมง ทางลมนะแต่ทางนี้บ่มีลม
โอ้ยเจ้ากระดาษเสียว
เอาซะเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่ได้นี่บ่แรงตกพวกไม้ก็ ง่าไม้กกไม้นี่ก็ห่วย <laughs> ลายครับเนาะ มันหัก กันถนนหนทาง
เลย
เด้อ
บ่ได้มีเด้อ โอ้ยมาก็แต่มา โอ้บ่ได้ไข่ ละเจ็บนะ
ลื่นพลาดลื่นได้เนาะ <laughs> โอ้คนในช่วงสิลายเนาะ
ก็บ่ได้ปานใดบ่สิมีแต่ส่ำนั้น
ใช้คือว่ามี เวทีบงหมอลำนำบ่ บ่ได้มีบ่
คือบ่เห็น
อ้าว
บ่มี
ว่าน้องเพิ่นสิพรได้เพิ่นว่าน่ะ
หรือว่า แล้วผูกคอต่อแขนแล้วงานบ่ เพิ่นเสียน้ำหลังบ่หรือใด
หลังว่าจังไดเนาะ
สงสัย
ยินว่าสิพรหรือว่าจังไดนี่แหละ <laughs> เอาเนาะเอาปูนนกก่อน เพิ่มอีกตัวนี้ก็จัก แล้วบ่แล้วนี่ก็ยาแล้วบาดนี่
โอ้ย
<laughs>
โบกปะ
เดี๋ยวแต่โบกข้างนอกเนาะ
แม่
เพราะว่าข้างในนี่น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วข้างในนี่ เดี๋ยวแต่เก็บโบกพลาดบ่
โอ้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  แม่น
เอาเนาะ เนาะเอาอันนี้จะทิ้งแรงแล้วซื้อมาไว้ให้สร้าง
ตั้งเขาก่อนเลยบ่นะกัน
โยเสาเนาะ เอ็ด
เอากี่ชายนะโว้ยนะ จนหมื่น
เอาเนาะค่อยๆเด้อเนาะ
บอกกี่ชายโว้ยเอา
เอาทรายมาใส่บ่เอาทรายมาใส่ในจังหน่อยเนาะ
แวบแวบบึ้มเลย
ออกมาอยู่เบื้องนี้ก็ได้
เคลียร์เพราะนั่นในจังหน่อยเนาะ เอาเนาะ
แดดปะนี่มีผลเลย
แหละแล้วเนาะใครรอบบัดนี้พี่น้องเอ้ย
พายุเข้าอยู่ที่
เอาเนาะ เอาเนาะเดี๋ยวสอบสุดท้ายถือว่าจัดคิวแรกให้เด้อได้นี่เนาะมื้อนี้
คิวแรกเลย
ขอเพิ่นบอกว่าคิวแรกให้เด้อว่าซั่น ปูนเบิดแล้วว่าซั่น จัดให้เลย
โอ้โหได้ พี่
เอาเนาะอันขอบินได้เด้อ มีบินอยู่บ่ เอากินน้ำก่อน เติมพลังก่อน เลย <laughs> เนาะเดี๋ยวจังน้อยสิเข้าไปผูกแขนนำทางน้องเมย์น้องไม้พี่น้องเอ้ย แสดงความยินดีกับเพิ่นก่อน เก็บ ทางนี้แล้วก่อนเนาะ น้ำเด้อ
ขอบใจขอบใจ
โดย
ขอบใจอะไร
เนาะเบิ่งเงินก่อนบัดนี้ 1,440,000 กีบ โดย เอาว่าพัดนะ
โดย
คนน้อยมาแต่ใช้ละบาทนี่ฮะ
ลงเลย
ฝนมาอีกแล้วบ่โอ้เนาะ ต่างว่าแท้นี่ เอาพักเบรกก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเนาะฝนกับปุกแป๊กปุกแป๊กมาอีกเลย <laughs> เอาเนาะแล้วพอดีอ่ะบัดนี้มีแต่ว่ามอบเงินให้ทางอ้ายเพิ่นเด้อบ่พัด 1,440,000เนาะ
เนาะทางนี้ก็
เนี่ยทางอ้ายเพิ่นนับเบิ่งอีกคนก็ได้ตามบิลนั่นแหละ
ทางบ่พัดก็สิได้มอบเงินเป็นจำนวนหนึ่งให้กับทางเพิ่นที่มาส่งปูนเนาะแล้วก็สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย นับเบิ่งเด้อโดย
ขอบใจ โดย
ใช่ <laughs>
กายบ่จัก
พอดี
พอดีเนาะ
ขอบใจ
โดยขอบมกขอบใจหลายๆเด้
อ้าว
โดย
อ
ไปละ
โดยเอาโอเคบัดนี้เนาะ ไปบัดนี้เดี๋ยวสิพ่วงไปพุ่นละเนาะ เข้าไปหาทางน้องมีน้องไม้น้ำกันจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นละ โอเคนักน้องเพิ่นก่อน อันนี้เดี๋ยวก็ต้มขนมเหนียวว่านี่ก่อนเนาะสร้างเลยสิมา เฮ็ดเวียกอยู่ เอาสนอมีแต่ว่าเดี๋ยว บักนี่เนาะเดี๋ยวว่าขัดเด้อเดี๋ยวจะให้บ่พัดขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวจังบ่เช็คสิเข้าไปพุ่นเด้อ
โดย
เดี๋ยวนั่งไว้ก่อนก็ได้เนาะ
อยู่ดีได้บ่บัดนี้
โดย ปูนพุ่น อ่ะมาเพิ่มอีกเด้อบ่พัดเด้อ
โดย
ถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ หนักห่วงทะนวงเติบอยู่เนาะบ้านเนินซานหลังมันหลายซอกหลายดิกโพดสิว่าก็ใช้งบสูง
แม่น
เอาเนาะมีแต่ว่าฝากขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเด้อเนาะทางมีตู้อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเนาะ
โดย สบายดีเด้อพ่อกับแม่พ่อตู้และแม่ตู้ลูกก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อตู้กับแม่ตู้หลายๆเด้อแม่เด้อที่ซอยเฮือนซานบ้านซองของลูกแล้วก็ขอขอบมกขอบใจขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้พ่อกับแม่เจริญเจริญเด้อแม่เด้อสาธุ และก็ขอบมกขอบใจทางเบาเสียงที่เป็นสะพานบุญในครั้งนี้ก็ขอให้เบาเสียงอยู่ดีมีแรงเฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญเจริญเด้อเบาเสียงเด้ออยู่ในด้านครอบครัวเฮือนซานสาธุ
โดย เอาเนาะมานี่
โดย
โอเคมานี่พี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าให้ทางสร้างทีมงานปอตาดำเนินการต่อ การโบกกับ3 มื้อ 4 มื้อนี้เนาะ ให้ประมาณมื้อ2 มื้อแล้วจบจากนี้แล้วก็มีแต่ว่า สิให้ทางทีมงานพอตาติด หน้าตรงหน้าต่างให้เลย
โดย
เนาะ มีแต่ว่าจบหรือว่าเทพื้นจบก็มีแต่ว่าหามือหาวัน หามืองามความดีเพราะว่าเดือนนี้ได้เป็นเดือนขึ้นเนาะ
แม่น
นี่แหละพี่น้อง จังจบตอนนี้ก็แม่นว่าหามือหายามเลยเนาะเดี๋ยววันไม่ได้ว่าตอนนี้บัดนี้เนาะพูดละไปเพื่อนน้องเมย์ก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวจังมาว่ากันอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
อัปเดตเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อหนึงเนาะ ไปพูดละไปพูดละเนาะว่าพัดเนาะ
โดย
โดยไปย่างไปน้ำกันพุ่นใด อ๋อเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะคือหอมแท้นี่บ่ ดูพี่น้องเอ้ยไปเนาะเราไปเบิ่งน้ำกันว่ามีไผแน่มาเนาะ แขกคนมากหน้าหลายตา โอ้ยส่องมันก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเด้นี่เนาะ นอนหลับบ่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะฟ้าฝนตกแฮง
สบายดีสบายดีมาเด้อมาเด้อ
โอ้บาดนี่เนาะระวังเด้อ
เพื่อนเฮาน่ะเปียกเลย
ล่มได้ฮะ กระตูบมา <laughs> อ้าวทางนี้นำเด้อเนาะ โอ้เอาถือว่าเป็นมือ รวมตัวเนาะมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องอุทัย มาเป็นเด็กเสิร์ฟบ่ลูกมื้อนี้ เป็นเด็กเสิร์ฟเนาะมื้อนี้
โดย
โดย เสิร์ฟทางนี้นำในเด้อใช่ <laughs> เนาะวนเวียนมาพี่ก้อนบัดนี้ พี่ทางสาวๆเนาะ บ่ได้ไปแข่งกีฬาบ่มื้อนี้
โอ้ยสบายดี
ว่าบ่เสียงเข้ามากี่นี่เพิ่นแข่งกีฬาอยู่หั่นเต็มอยู่ บาดนี้มาเบิดเลยบาดนี้เนาะ เอาเนาะเดี๋ยวรอชมบรรยากาศเบิ่งกันเดี๋ยวจักบ่เสียงสิขึ้นไปผูกแขน
เฮ็ดตางเฮ็ดไหนจิดอกไม่ได้
โอ้ยอยู่นี่นี่เนาะ พอยังว่าใช่นี่ว่า โอ้ย โพดแดะนี่เนาะ ซองมันก่อนเนาะโอ้ยกับข้าว โดยเอาเนาะ คือเลยแบบนี้เนาะ
บ่เสียง
ก็มานั่งรถโดยสารมา
สบายดีเด้อหานั่งรถโดยสารมา
นั่งรถโดยสารมาต่อ รถส่งปูนมานี่อีกสองต่อ <laughs> สองต่อ
มาเด้อมากินข้าวเด้อ
โดย กินเชิญแซ่บเชิญแซ่บข้าวเช้าเนาะ
กินข้าวเช้าข้าวสวย
ปิ้งไก่ ลาบหมู โดยกินเนาะ ทางนี้เด้อบาทนี่
ข้าวเด้อ บ่าวเชียงคนหล่อ สวัสดี
ว้ายช่างว่าแท้ ได้ยังกินลูก
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น หรือว่าขนมจีนเนาะ
ขนมจีน นี่แล้วขนมจีนนะ
<laughs>
ขนมจีนภาษาไทย
เห็นว่าคนรอ
มาแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
ลูก
มาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอย
อ๋อ
พอมากกับไผ
มาผู้เดียวเนาะ <laughs> กินกิน ไผสาทางนี่ ฮะ
จักคนจังได๋นี่
เส้นนี่ แม่นบ่
ก้มหน้าอยู่สวัสดี
เนาะ
โดยบ่เสียง
อ้าวเนาะ ใช้อีกคนหนึ่งด้วยซะ
บ่เสียงหากะมา
หากะมาฮอด
บ่เสียงอย่าลืมกินข้าวเด้
โดยบ่เป็นหยังน้องๆอันเดี๋ยวบ่เสียงสิขึ้นไปผูกแขนจังน้อยเด้อ พุ่นละเข้าไปมันหมู่พักผ่อนพุ่นแหละเนาะ
มันแดด
เนาะเป็นจังได๋อัน ฝนตกเมื่อคืนนี่กระตูบนะ
โอ้ย
ฮะ
กระตูบว่าจะปิ้วบ่เสียงเลย
ยันว่าบินอีกก็ปานนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้พังเนาะ
หัวเปียกเบิดบ่
เจ้า
มันฉานแน่เนาะ
โดยทั้งตาดแน่แล้วก็ทั้งไล่เข้ามาอีกแน่บัด
ของเอื้อยนี่เปียก เอื้อยปูปลาไปหลินน้ำเอื้อยปูปลาจะเปียก
<laughs>
โ
โอ้ยเนาะ
บ่มีหม่องลบเด้
จบเลยค่ะเป็นหยอก
<laughs> อ้าวเนาะถือว่าฟ้าฝนตกเมื่อคืนนี่นี่โอ้อยู่หลายเมืองหลายแขวงนี่เอานักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มีอยู่ครอบครัวหนึงเนาะทางทีมงานส่งมาเบิ่งในกลุ่มนี่ก็เฮือนซานหากระปุกใหม่ๆตั้งเสาสูงหน่อยจักหน่อยพัดไปเลยเนาะปีนท้องปลางาง
นั่นแหละ
ล่มไปป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยว่าเสียหายนักเนาะ <laughs> อ้าวมาเลยเนาะ มาเบิ่งหมอลำได้มื้อนี้นะ มาเบิ่งหมอลำเด้อ พร้อมนะบ่
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนเนาะกินข้าวอิ่มก่อนนะจังอันฮอนแอลเนาะ <laughs>
สบายดี
บ่สบายปานใด
กินข้าวแล้ว
ยังยัง ยังรอบสอง <laughs> อินมาแล้วอยู่ซิโนผม โดยได้
กินข้าวก่อนก็ได้
<laughs> เนาะ อ่ะเนาะบัดนี้เขามาปลูกแขนเพิ่นก่อนพี่น้อง โดยอ้าวเนาะโดย เนาะ ต้นพร้าวเงินต้นพร้าวคำโพทองมีครบหมดเลยอันนี้เนาะ เอาเนาะไปเดี๋ยวเชียงขึ้นไปผูกแขนทางน้องเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้หอมแท้นี่เนาะ โอ้ย ไก่คันแล้ววันนี้ เด้ <laughs> โอ้อยู่นี่บ่สัตว์นี่เนาะ งามเนาะห้องมือดีมืองามมือสิริมงคล โอ้ยผู้พาขอนเพิ่นกันเนาะพักกิโลอันนี้ งามเนาะ เลี้ยงเพิ่นนี้เนาะแต่ว่า มาบ่ทันอันตอนเพิ่นสูตรเทศซ้ำเนาะ นั่งรถสองแถวมา
นั่งรถลงแล้ว แม่นรีบบ่เนี่ย
เอารีรอได้นั่งรถสองแถวจากชิโน สองช่วงเด้
ผูกแขน
ใช้แบบไร
เราสิผูกให้เจ้า
เอาบ่ให้อ้ายแล้วผูกให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจังอันนี้เป็นหยัง
แม่นแม่น
เอาเจ้าไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเสียงผูกให้ชมเจ้าก่อนเอา
โอเคทำแขนอยู่
ใช้ถ่ายผูกแขนเด้
ยังอันเดียว
เป็นนี่ใดเด้เนาะนอนรับอยู่บ่เมื่อคืนนี่
นอนบ่หลับ
นอนบ่รับว่าฝนตกแห้งเนาะ
โดย
<laughs>
ย่านแบบกกมึงม่วงฮักเบิด
อันตรายเลยเนาะ
บ่แม่นตื่นเต้นบ่
<laughs>
ดีใจเลย นอนบ่หลับ
โอ้ถือว่าคนนี่ก็เพิ่นมาหลายอยู่เนาะ พอดีพองาม กับข้าวกับน้ำนี่ก็ ทั่วถึงอยู่แล้วว่าเนาะ แม่นเราบ่เสียงสิฮ้อ
โดยบ่เป็นหยัง
<laughs> โอ้ย
บ่เสียงอย่าลืมกินข้าวเด้อ
โน้ย
บ่เสียงหัดเนี่ยนะมันสิบ่แหมันบ่หุมแขน
แต่ว่า ฮะแม่นบ่บ่เป็นหยังจับเอาก็ได้เด้อ <laughs> เอามาเนาะทางผู้นี้ก่อนก็ได้เด้อเนาะเด้อมาเด้อเนาะ มือดีมืองามมือ สิริมงคลในเฮือนในซาเนาะเจ้าตีเจ้าฐานปกป้องรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อบัดนี้เด้อทางเอ้ยน้องเนาะ โดยผู้เสียงก็บ่มีคำเว้าคำจามีแต่คำประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคันสิเว้ากัน เอาให้อยู่ดีมีแฮงเด้อมื้อนี้ขึ้นเฮือนซานใหม่เนาะ ต่อไปก็รักษาบริบัติเอาบัดนี้เด้อทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้สดซอย ต่อไปเฮาก็ สร้างสาเอาบัดนี้เด้อโดยอาสาธุ มาทางนี้บัดนี้น้องไม้ ยังมือคือสั่นแท้นี่ แม่นมือบ่เสียงได้ <laughs> พวกเองบ่เอกเนาะ เอาเด้อหักแพงเบิ่งแยงกันเด้อชุมเจ้าเด้อบัดนี้เนาะ มีหยังก็คอยเว้าคอยจากันหักแพงแบ่งปันกันบัดนี้เนาะมีหยังก็ประคบประคองกันไป สู่ซนกันไปเด้อชุมเจ้าเด้อบัดนี้เนาะเอาให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเด้อเนาะสาธุ
มาบ่เสียง
โอ้เอาซะเนาะโอ้มีไข่น้ำอันนี้เนาะ
มีไข่แล้ว
<laughs> คันนับเบิ่งนี่ก็ได้เพิ่มอีกซองได้เนาะ
ไปจะมีให้มีดีแบบ
<laughs>
เด้อให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้พยาธิโรคาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกให้หลานเด้อ
อ้าวซาเนาะเอาเบื้องนี้ก็ได้เนาะนำกันเลย คือบ่แม่นได้เนาะเดี๋ยว เบื้องนี้ก็นั่งจะผูกอยู่ว่า
นึกว่าเบื้องนี้ใช้โต๊ะไก่เลย
ชอบมันก็
หมดแล้ว
มีมาทันชับเนาะ
อายุมั่นขวัญยืนหาเงินหาคำก็ให้ได้
โอ้ยเด้อเนาะ อันนี้บ่เอาดอกส่งคืนเด้อนี่บ่ได้ขึ้นสู่ภาคขวัญเพิ่นพุ่นแหละเนาะ คือว่า3มื้อ3วันพุ่นแหละจังสิแกะได้เนาะจังสิว่าก็ตามฮีตของบ้านเฮา
กินข้าวกินน้ำด้วยว่าเสียง
โอ้ยเนาะบัดนี้ก็โอ้ยสิได้เป็นรอบซองได้สะบัดนี่
โดย
มามื้อเช้านี่ก็กินมาได้
กินอีกคำคูณ
กินอีกเนาะคำคูณซานเนาะ เลยเอาสะยินดีนำเด้อน้องๆเด้อโดย สะเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ารุ่นน้ำกันอีกต่อไปเฮือนบ่พัดบัดนี้เนาะจักสิเป็นมื้อยามใดแต่ว่าเดือนนี้แหละ อย่างมาไวๆย้ายมาอยู่นำกันเลยบัดนี้เนาะแต่ว่ามีครอบครัวแรกแล้วบัดนี้เนาะ หมู่บ้านนี่เนาะย้ายมา
อาจจะมีต่อมา
อาจจะต่อยกย้ายมาเรื่อยๆบัดนี้เนาะรุ่นน้ำกันนั่นแหละ เอาสะเนาะบ่แซงกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะกินข้าวเอามื้องามคำดีในเฮือนในซานเพิ่นก่อนเนาะปั้นข้าวน้ำกันจักเด็กจักน้อย เลยเอาสะเนาะมีแต่ว่าลาพี่ลาน้องคนก็ได้ดูละ เอาคือกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันเบิดสุขูสุคนพี่น้องเนาะ
แม่นเนาะมือกล้องมันปวดแขนแล้วมันนัก
ปวดแขนนะเนาะโดยเอาสบายดีเด้อเสด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเนาะ
จอยย้อนถือนี่แหละ
<laughs> เนาะเอาเนาะคักแต่พักผ่อนเพิ่นนี่แหละนี่งามแฮงพี่น้องเอ้ย
น้อง